สำหรับช่วงเคล็ดเกร็ดมงคลวันนี้นะครับอยากจะมาแนะนำอีกหนึ่งสถานที่นะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่มีทั้งความสวยงามแล้วก็มีทั้งความศักดิ์สิทธิ์นะครับนั่นอยู่ที่วัดยานนาวาครับเป็นพระสำเภาเจดีย์นั่นเองนะครับใครที่อยากจะขอพรให้เรื่องของการค้าขายทั้งเฮงทั้งปังนะครับเรื่องของธุรกิจเนี่ยนะครับสามารถที่จะมาขอพรกับพระสำเภาเจดีย์ขนาดใหญ่ยักษ์เลยนะครับแห่งเดียวในประเทศใจกลางกรุงเลยนะครับที่วัดยานนาวานะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าวัดยานนาวาเนี่ยเป็นวัดที่เก่าแก่นะครับถูกสร้างขึ้นเนี่ยตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับแล้วก็ได้รับการโปรดเกล้านะครับปฏิสังขรณ์ครับโดยรัชกาลที่3นะครับแล้วก็ทรงให้สร้างเนี่ยเจดีย์นะครับเป็นรูปเรือสำเภาจีนเพราะพระองค์เนี่ยครับทรงเห็นว่าเรือสำเภาจีนเนี่ยนะครับเป็นสัญลักษณ์แห่งการค้าขายนะครับก็เลยทำให้เหมือนกับพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายเนี่ยนะครับสามารถที่จะมากราบสักการะขอพรครับให้ทำมาค้าขึ้นนะครับให้ธุรกิจเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนั่นเองครับ